สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส มีกระแสข่าวลือออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในช่วงไม่นานนี้ว่า Yamaha XMAX กำลังเตรียมที่จะ Minor Change ครั้งสำคัญ โดยไฮไลท์ก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์ที่อาจจะมีการเพิ่มขนาด cc เข้ามา เพื่อต่อกรกับคู่แข่งอย่าง Forza 350 รวมไปถึงในเรื่องของการปรับช่วงล่างด้วย สำหรับตลาดในประเทศไทยเรานั้นเรียกได้ว่า Yamaha XMAX 300 ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และมันก็มียอดขายของรถรุ่นนี้ที่สูงที่สุดในโลกด้วย แต่กับการมาของ Forza 350 ก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นมาว่าทาง Yamaha ประเทศไทยนั้นจะเอา XMAX 400 เวอร์ชันที่วางขายกันในยุโรปมาเกทับหรือไม่นะครับ ตรงนี้ทางเราวิเคราะห์แล้วคิดว่าเป็นไปได้ค่อนข้างยากด้วยเหตุผลทางด้านราคาและแนวทางในการทำตลาด ที่เจ้า XMAX 400 นั้นเกิดมาสำหรับตลาดในยุโรปโดยเฉพาะในทีแรก ดังนั้นแล้วสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้มากกว่านั้นก็คือ มีรายงานข่าวก่อนหน้านี้ว่าทาง Yamaha กำลังทดสอบระบบช่วงล่างใหม่ให้กับ XMAX 250 และ 300 ซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่าเราจะได้เห็นโช้คอัพของ KYB ในเกรดที่ดีขึ้นกว่าเดิม และถึงแม้ว่าจะยังไม่มีข้อมูลว่าทาง Yamaha เองนั้น จะเอายังไงกับขนาด cc ของตัวรถนะครับ เพราะอย่างน้อยๆ ในรุ่น XMAX 250 ที่เน้นการวางขายในญี่ปุ่นและอินโดนีเซียนั้น ก็คงจะไม่สามารถทำ cc ให้เกินนี้ได้อยู่แล้ว ด้วยข้อจำกัดทางด้านกฎหมายกับใบขับขี่ในระดับเริ่มต้น แต่กับ XMAX 300 ที่จะวางขายกันในระดับสากลล่ะครับ เมื่อมองถึงตรงนี้เราเคยเห็นตัวอย่างมาก่อนหน้านี้ไม่นาน เมื่อทาง Yamaha เองได้ทำการเพิ่มจำนวน cc ให้กับ T-Max จากเดิมที่ประมาณ 530 cc เพิ่มมาเป็น 560 cc ด้วยส่วนต่าง 30 cc ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการชดเชยกับการปล่อยไอเสียที่สามารถปล่อยได้น้อยลงตามข้อบังคับของมาตรฐาน Euro 5 ดังนั้นแล้วกับ New Yamaha XMAX 300 นั้น ก็อาจจะมีการเพิ่ม cc ให้กับตัวรถด้วยก็เป็นได้สำหรับการวางขายตั้งแต่ปี 2021 เป็นต้นไป เพราะเวอร์ชั่นปัจจุบันนั้นเป็นเพียงมาตรฐาน Euro 4 เท่านั้น ตรงนี้เองน่าสนใจทีเดียวครับ เพราะหากว่ามันจะเป็นไปตามสมมติฐานนี้ ตลาดอย่างประเทศไทยเราก็น่าจะได้อานิสงส์เดียวกันไปด้วยกับเวอร์ชั่นใหม่ตรงนี้ เชื่อว่าภาพต่างๆ จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นในช่วงปลายปีนี้ หากมีความคืบหน้าทางเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้ง สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Peugeot Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส